วนอ่างอยู่ใช่ไหมบอกเลยนะคะว่าการเทรดนะคะไม่ได้มีองค์ประกอบเดียวนะคะ แต่สิ่งแรกนะคะที่ต้องรู้ก่อนนะคะนั่นคือ skill set นะคะหรือว่าเป็นระบบการเทรดนะคะ เลือกสักหนึ่งท่าให้เหมาะกับตัวเองหรือง่ายก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นด่านแรกนะคะ ที่ทำให้เรานะคะเปิดใจกับการเทรดเนาะอย่างนะคะในเหาฉลามเทรดของเรานะคะ มีถึง 3 เทคนิคให้เลือกนะคะ เทคนิคแรกนะคะ ชื่อว่าเทคนิคอินจัดค่ะ เทคนิคนี้นะคะเป็นการเทรดการกลับตัวของกราฟนะคะ และที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าเราเทรดนะคะ แนวรับแนวต้าน แต่บอกก่อนว่าแนวรับแนวต้านของเรานะคะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ เพราะว่านะคะที่นี่นะคะ ง่ายตีเหมือนกันทุกคนในห้อง เป๊ะยันจุดทศนิยมนะคะ บอกเลยว่าเทคนิคเนี้ยนะคะเห็นปุ๊บนะคะ สามารถเข้าเทรดได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะสามารถเทรดได้ทุกตลาดนะคะ ทั้งตลาดเช้า ตลาดบ่าย ตลาดอเมริกานะคะ เทคนิคที่2นะคะชื่อว่าเทคนิคขัดใจนะคะ เทคนิคนี้นะคะเป็นเทคนิคที่สามารถเทรดชนข่าวนะคะ หรือว่าเทรดข่าวนอกตารางนะคะ หรือเทรดนะคะตามกราฟแบบแรงๆได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเทคนิคนี้แบบดีมากนะคะ ตอนที่กราฟแรงๆนะคะ เทคนิคที่3นะคะชื่อว่าเทคนิครักแรกนะคะ บอกเลยว่าเทคนิคนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อ support เทคนิคอินจัดค่ะทำให้มั่นใจในการเข้าออเดอร์มากยิ่งขึ้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าระบบเทรดนะคะ ในเหาฉลามเทรดของเรานะคะ มีจุดบอก TP นะคะ หรือจุดทำกำไรแบบชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็จุดบอก SL นะคะ แบบจุดขาดทุนแบบชัดเจนค่ะ บอกเลยนะคะ แค่ 3 เทคนิคนี้เลือกสักหนึ่งเทคนิคเป็นเทคนิคท่าเตะของตัวเองนะคะ ก็สามารถอยู่ในตลาดนี้แล้วเลิกวนอ่างได้แล้วค่ะ ในการเทรดบอกแล้วว่าไม่ได้มีแค่ skill set เท่านั้นที่เหลือนะคะ ไปเติม mindset ให้กับตัวเองนะคะ จะทำให้นะคะเป็นนักเทรด 5% หรือ 1%ที่สามารถอยู่ร่วมกับตลาดนี้ได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้ามาเป็นนักเรียนเหาฉลามเทรดของเราจะได้รับอะไรบ้างนะคะ จะได้รับนะคะกลุ่ม Facebook กลุ่มพื้นฐานสอนตั้งแต่ศูนย์นะคะ แล้วก็มีเทคนิคนะคะให้ด้วยเนาะแล้วก็นะคะมีห้องตอกย้ำกลุ่มปิด Facebook นะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องอัปเดตข่าวสารความรู้นะคะ ถ้าแบบมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวป๊อปจะมีไปอัปเดตห้องนี้ให้นะคะ แล้วมีห้องกลุ่มไลน์นะคะ ทุกๆเช้าเนาะป๊อปจะส่งแผนการเทรดให้นะคะ บอกเลยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยนะคะ วันนี้เนาะป๊อปส่งแผนการเทรดให้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมคะ นักเรียนนะคะเข้ามายืนยัน confirm เลยว่าบอกว่าขอบคุณครับ แผนการเทรดมาปุ๊บกดปั๊บรวยปุ๊บเลยครับ แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ แค่แผนการเทรดเนี่ยนะคะ ก็สามารถกดออเดอร์เข้าตามได้นะคะ ก็สามารถทำกำไรได้และที่สำคัญนะคะ เป็นตัวอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่จะตีแบบแนวรับแนวต้านที่บอกว่าเป๊ะแบบนั้นอะได้ไหมนะคะ ทุกเช้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะป๊อปส่งให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ แล้วก็นะคะมี Line Support นะคะ บางคนบอกหุยพี่อะไม่เก่งเทคโนโลยี พี่หัวช้า พี่จะทำได้ไหมนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามีแอดมินนะคะ คอยช่วยเหลืออยู่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราจะได้ห้อง Signal นะคะ บอกก่อนบางคนเป็นมือใหม่แล้วบอกว่าเฮ้ยพี่จะเข้าเทรดตรงไหนอะไรแบบเนี้ยหรือว่าจะกด buy กด sell ยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ บอกเลยนะคะว่ามีห้อง Signal ให้นะคะ เป็นตัวอย่างประกอบการตัดสินใจการเข้าเทรดทำกำไรนะคะ ฟังมาขนาดนี้แล้วนะคะ อยากมาเป็นนักเรียนเหาฉลามเทรดของเรานะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ แล้วมาเจอกันในห้องเรียนนะคะ